เคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องชาวไทยอเมริกา วันนี้ผมมีจักรยานที่ผมบอกไว้แล้ว ผมจะมารีวิวกันนะครับ ผู้สนับสนุนก็คือย่ากับพ่อผมเอง มาดูกัน อย่างแรก เขาควาย เกียร์ เอ้ยไม่ใช่เกียร์ เบรก เบรก แล้วก็เกียร์ เกียร์ ล้อ แล้วก็เบาะอัน สูง แล้วก็ นี่ ทำแบบใหม่ ล้ออันสวยงาม โซ่ โซ่ นี่ โซ่แบบนี้ นี่มีคำด้วย สีน้ำเงิน มีสปริง แบบนี้ ล้อสวยงาม เบาะที่เป็นขี้โคลน นี่เอามาปรับด้วย น้ำเงินสวยงาม เกียร์ เกียร์ นี่ อาจจะปรับยากนิดหน่อย เกียร์ เบรกเบรกเบรก อย่าเข้าขวานะครับ โอเคก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย